สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จดหมายลาจิ๋ม กรรชัย โพสต์แล้ว หลังทนายเดชาขอถอนตัวเป็นทนายแม่ จากกรณีที่ทนายเดชาพูดแล้ว แม่แตงโมส่งมือถือให้บังแจ็ค ยอมเสียค่าส่งไป สองพัน กว่าบาท เชื่อว่าคนนี้กู้ข้อมูลบางอย่างได้ หลังทนายเดชาแถลงข่าวแล้ว ยืนยันแม่แตงโม เป็นคนส่งโทรศัพท์มือถือของนักแสดงสาว แตงโมนิดาให้กับบังแจ็คที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยตัวเอง ซึ่งทนายเดชากล่าวว่าเพิ่งทราบเรื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา โดยทางคุณแม่แตงโมได้ส่งภาพแชทให้กับทนายเดชาดู ทำให้เห็นถึงว่าภาพทั้งหมดตรงกันกับสิ่งที่มือโพสต์ ลงมือโพสต์ ปั่นในโลกโซเชียลทั้งหมด โดยแม่แตงโมเผยค่าส่งกับทางทนายเดชากล่าวว่า ค่าบริการที่ส่งโทรศัพท์มือถือไปสหรัฐอเมริกาให้กับบังแจ็คเป็นมูลค่ากว่า สองพัน บาท อีกทั้งทนายเดชายังระบุอีกว่าแม่ทำไรจะชอบทำคนเดียว ไม่เคยปรึกษาทนาย ทนายเดชาลั่นไม่น้อยใจ แต่บอกได้แค่ว่าไม่มีใครรักแม่เท่าผมหรอก ล่าสุดซูคาเนนราจาไฮเดอร์ หรือบังแจ็คได้เปิดเผยผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวว่า ตนได้รับมือถือของแตงโมนิดาจริง โดยเครื่องดังกล่าวได้มาจากนางพนิดา เป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว และในการส่งมือถือของแตงโมนิดามาให้ตนนั้น ไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการโอนเงินซื้อเครื่องแต่อย่างใด พร้อมทั้งยังยืนยันด้วยการบอกให้ไปตรวจสอบบัญชีของนางพนิดาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ตนไม่ยอมว่ามีมือถือของแตงโมเนื่องจากตัวเครื่องยังไม่มาถึงตนเอง ส่วนเหตุผลที่นางพนิดายอมส่งมือถือให้กับบังแจ็ค เจ้าตัวกล่าวว่าไม่มีเรื่องของการโอนเงินแต่อย่างใด เพียงแต่หลังจากได้รับเครื่องคืนมาจากตำรวจ แต่ใช้ไม่เป็น และอยากรู้ว่าในเครื่องมีอะไรบ้าง ซึ่งหลังจากที่รับจดหมายจากกระติก มีความเครียด ซึ่งก่อนหน้านี้บังแจ็คได้แนะนำให้ไปกู้ข้อมูลที่ศูนย์ แต่ไม่ไว้ใจ จึงได้ส่งเครื่องมาให้ตน สำหรับภาพและข้อมูลในเครื่องของแตงโมนิดา เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ส่งหลักฐานให้ใครอีก มีเพียงโทรไปปรึกษากับโมอามีนา จึงมีเพียงนางพนิดาและโมอามีนาเท่านั้นที่รับรู้ ส่วนเรื่องของภาพที่ไม่เหมาะสมนั้น ทั้งสองคนไม่เห็นด้วยกับการเปิดเผย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า ทนายเดชากิติวิทยานันท์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ได้ระบุว่าเรียนสื่อมวลชน ผมและคุณแม่แตงโมได้ตกลงกันเกี่ยวกับคดีแตงโม โดยผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ เนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกัน แต่เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ต่อมากรรชัยก็ได้มาโพสต์เคลื่อนไหวระบุข้อความว่า ฟังเพลงเพราะๆ ดับความร้อนกันครับ แฮชแท็ก ขออนุญาตอาสยามครับ จดหมายลาจิ๋ม แจ็คธนพลอาสยาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ